สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์บริการพัฒนาช็อป แล้วก็ชมรมคนหัดเล่นดาวเทียมนะ basic sat club dot com จะมาแชร์ประสบการณ์แก้ไขเครื่อง SUNBOX อาการ on ค้างนะฮะ แบบนี้เลย ซึ่งตอนนี้เป็นอาการที่มีเยอะมาก ก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบนะฮะ เพราะมีโทรเข้ามาถามกันมากมายนะฮะ เริ่มต้นก็คือมันจะเป็นอาการ on ค้างแบบนี้นะฮะ อ่า ให้เราปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับ มันมีสวิตช์อยู่ด้านหลังเครื่อง SUNBOX นะฮะ ปิดเครื่องเสร็จให้ต่อสายโหลดแบบ ยู เอส บี นะฮะ ที่ศูนย์บริการของเราจำหน่ายไปให้เพื่อนๆทั่วประเทศนะฮะ ต่อแบบนี้นะ โดยใช้สายเส้นสีฟ้านะฮะ หันสติ๊กเกอร์ขึ้นด้านบนนะฮะ จะแบบนี้นะฮะใช้สีฟ้านะครับ อย่าลืมนะฮะ พอต่ออย่างนี้เสร็จ คราวนี้เรามาดูโปรแกรมมั่ง โปรแกรมก็จะมีแถมให้ไปในแผ่นเลยนะครับ ชื่อโปรแกรม eeprom upgrade dot exe นะฮะ เริ่มต้นก็ให้เราดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรม พอดับเบิลคลิกปุ๊บ จะมี pop-up ขึ้นมานะฮะ ให้เราเลือก browse กด browse เสร็จ ใน ในตัวแผ่นก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า SUNBOX หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์จุด เอ บี เอส นะ ให้คลิกไปที่ตรงนั้น พอคลิกปุ๊บก็จะมีแถบขึ้นมา แล้วก็มากดที่ Open นะฮะ ก็จะมี pop-up หน้าใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะ ขั้นตอนนี้สำคัญก็คือให้เราคลิกตรง Include Boot Loader ตัวนี้ด้วยนะฮะ พอคลิกจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับ แล้วก็มากดคำว่า next พอกดคำว่า next เสร็จก็ให้ไปเปิดหลังเครื่องของ SUNBOX นะฮะ เปิดสวิตช์ปึ๊บ พอเราเปิดสวิตช์เสร็จ หน้าเครื่อง SUNBOX เนี่ยก็จะนิ่งๆ ไม่มีคำว่าอะไรขึ้นมานะฮะ แต่ที่โน้ตบุ๊กของเราตัวโปรแกรมกำลังเริ่มทำงานละ ก็จะมีแถบสีขึ้นมาเรื่อยๆ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ขั้นตอนนี้ให้เรารอแป๊บหนึ่ง ถ้ากระบวนการตรงนี้มันขึ้นมาแบบนี้ได้เนี่ย แสดงว่าตอนนี้ตัวเครื่องตัวสายแล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถติดต่อกันได้แล้ว ก็เครื่องก็กำลังโหลดข้อมูลจากตัวคอมผ่านสายโหลด ยู เอส บี สีฟ้าเนี่ยเข้าไปที่เครื่องรับดาวเทียม SUNBOX นะฮะ เพื่อแก้อาการ on ค้างทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ อ่า ก็รอเราก็รอเขาจนกว่าจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวใช้เวลาแต่ละเครื่องเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที นะฮะ พอขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ อย่าเพิ่งดับเครื่องนะฮะ ให้ คลิกคำว่า next อีกรอบหนึ่ง อ่า คราวนี้เขาก็จะ burn ละ ขั้นตอนตรงนี้ห้ามสายหลุดหรือดับเด็ดขาดนะ ถ้าหลุดหรือดับเนี่ยขั้นตอนนี้ก็จะทำให้เครื่อง ตัวนี้อาจจะเสียได้หรือก็ยังติด on ค้างอยู่ เครื่องดีๆ ถ้าเราไปทำแล้วตรงนี้หลุดไปก็ ไฟแดงเลยนะฮะ ขั้นตอนตอนนี้ อ่า พอเขา โหลดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอันใช้ได้แล้ว เรามาดูหน้าเครื่องของ SUNBOX ดูจะเป็นยังไงบ้าง อ่า เครื่อง SUNBOX ก็จะขึ้น ไม่ไม่ติด on ค้างแล้วนะฮะ คราวนี้ก็จะขึ้นคำว่า โอ ที เอ เดี๋ยวก็จะมีเลขช่องขึ้น พอจบกระบวนการนี้ปุ๊บเนี่ย อ่า คราวนี้เราก็เสร็จแล้ว เราสามารถปิดโปรแกรมได้ละ อ่า ปิดโปรแกรมทั้งหมดปุ๊บ แล้วเราก็ปิดเครื่องได้เลย แล้วก็นำ SUNBOX ตัวนี้ไปต่อ กับ จานที่เราใช้อยู่ เพื่อให้เขา โอ ที เอ เวอร์ชันล่าสุดมา ก็เป็นอันใช้ได้ นะ ติดตามผลงานดีๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ